โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีม เล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์เนี่ยเพิ่งจะบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันในเกมลีกมา 5-0 นะครับแต่ว่าปอสเตโกคลูยังหมดสิทธิ์ใช้งานตัวเจ็บเพียบนะครับทั้งบิคาริโอโรเมโรเบนเดวิส มีฟานเดอร์เฟนอย่างเงี้ยครับแนวรุกก็ริชาลีสันแถมโรดิโกเบนทันกูก็ยังแบนนะครับดังนั้นเนี่ย11คนแรกคาดว่าจะลงก็น่าจะไม่ต่างกับเกมเซาท์แฮมป์ตันนะครับประตูเฟเซอร์ฟอสเตอร์เซนเตอร์แบ็กเนี่ยดากูชินกับอาชีเกรตัวดาวรุ่งนะครับแบ็กขวาน่าจะกลับมาเป็นปอโลทางซ้ายเป็นอูโดกี้นะครับตรงกลางได้อิบบิโซมาที่แบนในเกมลีกก็จะได้เล่นในคืนวันนี้กับปั๊บซานะครับตัวหลักก็ข้างบนก็ซนเฮืองมินแมดดิสันคูลูเซฟสกี้หน้าเป้าโดมินิกโซลันกี้นะครับโดยมีพวกติโมแวนเนอร์กับบรนจอห์นสันเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดเกมล่าสุดนี่บุกไปแซงชนะแมนซิตี้สุดมัน 2-1 รูเบนอโมริมจะไม่มีลุคชอจอห์นนี่เอวันมาซาลาอุยเมสันเมาส์นะครับที่ไปเจ็บจากเกมล่าสุดครับทีนี้เนี่ยปกติรายการนี้จะใช้เอาตายบายินเดียนะครับเป็นผู้รักษาประตูเดี๋ยวต้องดูว่าพอเป็นยุคอโมริมจะเป็นโอนาน่าหรือว่าบายินเดียนะครับเกมรับตามข่าวอาจจะได้เห็นลินเดเลิฟลงมาเล่นในรายการนี้นะครับที่เหลือก็เดลิกลิซานโดตรงกลางเนี่ยคาเซมิโร่น่าจะมีโอกาสในรายการนี้เล่นกับเมนูนะครับที่เหลือเนี่ยวิงซ้าย สื่อเขามองว่าอาจจะเป็นมาเลเซียนะครับส่วนทางขวานี่เดายากมากครับว่าจะใช้อามัดหรืออันโตนี่หรืออาจจะโยกอามัดมาเล่นตัวบนกับบรูโน่แล้วก็หน้าเป้าอาจจะเป็นเซิร์กเซ่หรือไม่ก็ฮอยลุนนะครับนี่ยังไม่รวมพวกแรดฟอร์ดกับการอาโชนะครับที่โดน drop จากนัดที่แล้วดังนั้นเนี่ยต้องเดาใจอโมริมจริงๆนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1นัดในเกมลีกสเปอร์บุกชนะ 3-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสเปอร์ยังเหลื่อมแมนยูนิดๆนะครับแม้แต่ดูแล้วสเปอร์เองมีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับคือนัดที่แล้วกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่เจอบททดสอบเยอะครับส่วนแมนยูไนเต็ดช่วงนี้ความมั่นใจมาเต็มนะครับพี่เจตมองว่าเกมนี้มีโอกาสยืดเยื้อครับวัดใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับช่วงนี้กำลังใจมาดีครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย